สวัสดีครับนักเรียนวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะครับ เรายังคงเรียนเกี่ยวกับแผนที่กันอยู่นะครับ วันนี้เราจะ ไปหาตำแหน่งที่ตั้งของแผนที่กันนะครับ ซึ่ง เรื่องที่เราจะเรียนก็คือการหาตำแหน่งที่ตั้งนั่นเองนะครับ เอาละครับ ก่อนอื่นนะครับ การที่นักเรียนจะหาที่ตั้งของแต่ละพื้นที่ต่างๆ เช่น นักเรียนต้องการเดินทางไปจังหวัดสมุทรปราการ นักเรียนจะต้องหาพิกัดภูมิศาสตร์นะครับ ซึ่งพิกัดภูมิศาสตร์ก็จะมีอยู่ 2 เส้นนะครับ ที่จะทำให้นักเรียนรู้จุดที่ตั้งของจังหวัดแต่ละจังหวัดนั่นเองนะครับ เส้นแรกก็คือเส้นละติจูดนะครับ เส้นที่ 2 ก็คือเส้นลองจิจูดนะครับ ทีนี้เรามาทำความรู้จักกับเส้นทั้ง2เส้นกันดีกว่านะครับว่า มีความหมาย อย่างไรนะครับ แล้วก็ใช้อย่างไรด้วยนะครับ เส้นแรกก็คือเส้นละติจูด เส้นละติจูดหมายถึงเส้นแนวนอนนะครับ ที่แสดงถึงระยะทางของจุดใด ๆ จากทิศเหนือหรือทิศใต้ของเส้นศูนย์สูตรนะครับ ทิศทางของมันก็คือ ทิศตะวันออกถึงทิศตะวันตกในทางกลับกันนะครับ ส่วนเส้นลองจิจูดนะครับลองจิจูดหมายถึงเส้นแนวตั้งที่แสดงถึงระยะทางของจุดใดๆนะครับ จากทิศตะวันออกหรือทิศตะวันตกของเส้นแวงนะครับ ที่สำคัญทิศทางของมันคือ จากทิศเหนือจรดทิศใต้นั่นเองนะครับละติจูดจึงเป็นที่รู้จักกันในแนวขนานนะครับ ส่วน ลองจิจูดนะครับ เรียกว่าเส้นเมริเดียนนั่นเองนะครับ ทีนี้เส้นละติจูดเนี่ย คือเส้นแนวนอนนะครับ เส้นแนวนอนเราจะอ่านค่า จากทิศทางไหนไปทิศทางไหนนะครับ เส้นละติจูดนะครับ คือเส้นแนวนอนเราจะอ่าน จากข้างล่างขึ้นข้างบนนะครับ อ่านเวลาอ่านนะครับ อ่านจากข้างล่างขึ้นข้างบน เส้นละติจูดนะครับ ส่วนเส้นลองจิจูดลองจิจูดเป็นเส้นแนวตั้งนะครับ เส้นแนวตั้งเราจะอ่านค่าจากทางซ้ายมือไปยังขวามือนั่นเองนะครับ เอาละครับ ครูมีคลิปวิดีโอนะครับ ที่จะให้นักเรียนได้เข้าใจในการอ่านค่าเส้นละติจูด แล้วก็เส้นลองจิจูดให้เข้าใจกันได้มากขึ้นนะครับ พร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยนะครับ
เวลาเราจะบอกตำแหน่งสถานที่ตั้งต่างๆ เราจะบอกโดยใช้พิกัดทางภูมิศาสตร์ ซึ่งเป็นจุดที่เกิดจากการตัดกันของเส้นละติจูดกับลองจิจูด ดังนั้นก่อนที่เราจะบอกพิกัดทางภูมิศาสตร์ได้ถูกต้อง เราต้องมาทำความรู้จักกับเส้นทั้งสองกันก่อนนะคะ เส้นละติจูดหรือเส้นรุ้ง คือเส้นสมมุติที่ลากตามแนวนอนขนานไปกับเส้นละติจูด0องศา ซึ่งในภาพเส้นละติจูด0องศา คือเส้นสีแดง หรือที่เรารู้จักกันดีกับชื่อเส้นศูนย์สูตรค่ะ เส้นลองจิจูดหรือเส้นแวง คือเส้นสมมุติที่ลากตามแนวตั้ง จากทิศทางขั้วโลกเหนือไปยังขั้วโลกใต้ มีเส้นลองจิจูด0องศาเป็นเส้นเริ่มต้น ซึ่งในภาพเส้นลองจิจูด0องศาคือเส้นสีเขียวค่ะ หรือที่เรารู้จักกันดีกับชื่อเส้นไพรม์เมริเดียนค่ะ เรามาเริ่มทำความรู้จักกับเส้นทั้งสองโดยละเอียดกันดีกว่าค่ะ เริ่มจากเส้นละติจูดนะคะ เส้นสีแดงคือเส้นศูนย์สูตร หรือเส้นละติจูด0องศา ซึ่งเป็นเส้นที่แบ่งซีกโลกเหนือกับซีกโลกใต้ เส้นละติจูดมีค่าตั้งแต่0องศาที่เส้นศูนย์สูตร ไล่ขึ้นทางซีกโลกเหนือไปจนถึง90องศาที่บริเวณขั้วโลกเหนือ เรียกว่าละติจูดที่90องศาเหนือ และไล่ลงไปทางซีกโลกใต้ ไปจนถึง90องศาที่บริเวณขั้วโลกใต้ เรียกว่าละติจูดที่90องศาใต้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ เส้นละติจูดยังช่วยในการแบ่งเขตสภาพภูมิอากาศโลก เป็นเขตร้อน เขตอบอุ่น เขตหนาว ถ้าประเทศใดตั้งอยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตร หรือเส้นละติจูดที่0องศา ก็จะมีสภาพภูมิอากาศที่ร้อนค่ะ ซึ่งประเทศไทยของเราก็อยู่ในบริเวณที่ใกล้เส้นศูนย์สูตร จึงมีสภาพภูมิอากาศร้อนอย่างที่นักเรียนพบกันอยู่ทุกวันนี้ค่ะ แต่อย่างไรก็ตาม ยังคงมีปัจจัยอื่น ๆ ที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศค่ะ เส้นถัดมาคือเส้นลองจิจูดค่ะ เส้นลองจิจูดมีค่าตั้งแต่0องศาที่เส้นไพรม์เมริเดียนที่ลากตัดผ่านกรีนิช ประเทศอังกฤษเป็นเส้นเริ่มต้นค่ะ ซึ่งจะแบ่งซีกโลกตะวันออกและซีกโลกตะวันตก โดยซีกโลกตะวันออกจะวัดไปทางทิศตะวันออกจากเส้นไพรม์เมริเดียนไปจนถึง180องศา ส่วนซีกโลกตะวันตกจะวัดไปทางทิศตะวันตกจากเส้นไพรม์เมริเดียนไปจนถึง180องศาเช่นกันค่ะ ทั้งสองซีกเมื่อรวมกันก็จะเป็น360องศา วนรอบโลกเป็นวงกลมพอดีค่ะ การอ่านค่าเส้นลองจิจูดที่อยู่ทางซีกโลกตะวันออก อย่างในภาพคือเส้นสีม่วง เวลาอ่านค่าพิกัดทางภูมิศาสตร์ จะต้องระบุทิศทางด้วย เช่น ลองจิจูดที่ 100 องศาตะวันออก ส่วนซีกโลกตะวันตก อย่างในภาพคือเส้นสีส้ม ตัวอย่างเวลาอ่านค่าพิกัดทางภูมิศาสตร์ เช่น ลองจิจูดที่ 100 องศาตะวันตกค่ะ เวลาอ่านค่าอย่าลืมกำกับทิศทางด้วยนะคะ นอกจากนี้เส้นลองจิจูดยังใช้ในการกำหนดเวลามาตรฐานสากลทั่วโลกด้วยค่ะ เรามาสรุปเส้นละติจูดกับลองจิจูดอีกครั้งนะคะ เส้นละติจูดคือเส้นแนวนอน เส้นลองจิจูดคือเส้นแนวตั้ง ในสมัยก่อนมีหลักจำง่ายๆที่ใช้กันมาหลายยุคหลายสมัย คือ รุ้งตะแคง แวงตั้งค่ะ เรามาลองนำความรู้เรื่องพิกัดทางภูมิศาสตร์ที่เรียนไปในวันนี้ มาอ่านค่าพิกัดทางภูมิศาสตร์ในโปรแกรม Google Earth ที่เราได้ลองเล่นกันในคาบที่แล้วดูนะคะ สถานที่แรกคือโรงเรียนของเราค่ะ ในโปรแกรม Google Earth สามารถแสดงค่าได้หลายรูปแบบ อย่างในภาพนี้ ที่มุมขวาล่างที่ครูวงกลมสีแดงไว้ให้ดูนี้ จะแสดงค่าพิกัดทางภูมิศาสตร์แบบมีทศนิยมค่ะ ครูจะอ่านโดยปัดเป็นทศนิยม2ตำแหน่ง อ่านว่า ละติจูดที่ 13.74 องศาเหนือ ลองจิจูดที่ 100.53 องศาตะวันออกค่ะ องศาเหนือทราบจากตัวอักษร N องศาตะวันออกทราบจากตัวอักษร E ค่ะ โรงเรียนของเราตั้งอยู่ที่ประเทศไทย นักเรียนลองดูภาพแผนที่ที่ครูวงไว้ให้ จะเห็นว่าประเทศไทยตั้งอยู่ในซีกโลกตะวันออก และอยู่เหนือเส้นศูนย์สูตร ซึ่งเท่ากับว่าเป็นซีกโลกเหนือค่ะ สถานที่ที่2คือเมอร์ไลออน ตั้งอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์ ซึ่งอยู่ใกล้กันกับตอนล่างของประเทศไทย ดังนั้นน่าจะอยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตร หรือละติจูดที่0องศา และอยู่ในซีกโลกตะวันออกค่ะ เมื่อมาอ่านค่าพิกัดทางภูมิศาสตร์จาก Google Earth จะพบว่าพิกัดทางภูมิศาสตร์ของเมอร์ไลออนคือ ละติจูดที่ 1.29 องศาเหนือ ลองจิจูดที่ 103.85 องศาตะวันออกค่ะ สถานที่ต่อไปคือโตเกียวดิสนีย์แลนด์ค่ะ ข้อนี้ครูขอทิ้งไว้ให้เป็นกิจกรรมสนุกๆ ให้นักเรียนลองอ่านค่าพิกัดทางภูมิศาสตร์ด้วยตนเอง โดยตอบแบบทศนิยม 2 ตำแหน่งค่ะ และเดี๋ยวครูจะมาเฉลยในคราวหน้านะคะ มาต่อกันที่สกายทาวเวอร์กันบ้าง สถานที่นี้ตั้งอยู่ที่ประเทศนิวซีแลนด์ ซึ่งอยู่ใต้เส้นศูนย์สูตร จึงอยู่ในซีกโลกใต้ ตัวอักษรที่แสดงอยู่ นักเรียนจะเห็นว่าเป็นตัวอักษร S ค่ะ ดังนั้นพิกัดทางภูมิศาสตร์ของ Sky Tower คือ ละติจูดที่ 36.85 องศาใต้ ลองจิจูดที่ 174.76 องศาตะวันออกค่ะ และสถานที่สุดท้ายคือสนามโอลด์แทรฟฟอร์ด ตั้งอยู่ที่ประเทศอังกฤษ ซึ่งใกล้กับเส้นไพรม์เมริเดียน และอยู่ในซีกโลกเหนือ มาลองอ่านค่าพิกัดทางภูมิศาสตร์ไปด้วยกันค่ะ ค่าพิกัดทางภูมิศาสตร์ คือ ละติจูดที่ 53.46 องศาเหนือ ลองจิจูดที่ 2.29 องศาตะวันตกค่ะ
เอาละครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากที่ชมคลิปวิดีโอจบลงแล้วนะครับ ทีนี้เรามาทบทวนกันใหม่นะครับ เส้นแนวตั้ง เส้นแนวตั้งนะครับ เรียกว่าเส้นลองจิจูดนะครับ เส้นลองจิจูด สมมุติว่านะครับครูเขียนค่ามาให้แล้วนะครับ ก็คือนักเรียนเห็นตัวเลขไหมครับ ตั้งแต่ 101 องศา 00 ลิปดาถึง 105 องศา 30 ลิปดานะครับ นี่คือโครงสร้างเส้นลองจิจูด เส้นลองจิจูดนะครับ ลองจิจูดแนวตั้งหรือแนวนอนครับ ลองจิจูดคือเส้นแนวตั้งนะครับ เอาละครับ วิธีการอ่าน การอ่านเช่น ตัวเลขที่ครูยกมาให้นะครับ เราจะอ่านว่า 101 องศา 0 ลิปดา ถึง 105 องศา 30 ลิปดา ตะวันออก เราต้องอ่านว่าตะวันออกด้วยนะครับ เพราะว่าอ่านจากทางซ้ายไปทางขวาก็คือทางทิศตะวันตกไปทางทิศตะวันออก เราต้องจบด้วยคำว่าตะวันออกเสมอนะครับสำหรับเส้นลองจิจูดนะครับ ทีนี้มาดูเส้นแนวนอนกันบ้าง เส้นแนวนอนคือเส้นละติจูดนะครับละติจูด ครูยกตัวอย่างตัวเลขมาให้นะครับก็คือ 13 องศา 0 ลิบดาถึง 18 องศา 30 ลิบดานะครับเราจะอ่านเส้นละติจูดนี้ว่านะครับ13 องศา 0 ลิบดาถึง 18 องศา 30 ลิบดาเหนือต้องมีคำว่าลิบดาเหนือด้วยนะครับเพราะว่าเราอ่าน จากข้างล่างขึ้นข้างบนข้างล่างก็คือใต้ทิศใต้ใช่ไหมครับขึ้นไปข้างบนข้างบนคือทิศเหนือนะครับ ก็ อีกรอบหนึ่งนะครับ13 องศา 0 ลิบดาถึง 18 องศา 30 ลิบดาเหนือนะครับ ข้อที่ควรจำนะครับ ลองจิจูดอ่านเส้นแนวตั้งจากซ้ายไปขวา ซ้ายไปขวานะครับ จากทิศตะวันตกไปยังทิศตะวันออกนะครับแล้วก็เส้นละติจูดอ่าน จากเส้นแนวนอนนะครับเส้นแนวนอนอ่านจากข้างล่างขึ้นข้างบนก็คือทิศใต้ขึ้นไปทางทิศเหนือนั่นเองนะครับเอาละครับ อย่าเพิ่งสับสนนะครับไม่ยากนะครับทีนี้ครูมีรูปภาพตัวอย่างที่จะให้นักเรียนดูนะครับรูปแรกนะครับเป็นรูป ลูกโลกนั่นเองนะครับ รูปแรกก็คือ เส้นละติจูดนะครับเส้นละติจูดคือเส้นแนวตั้งหรือแนวนอนครับ ทบทวนความรู้กันใหม่นะครับละติจูดก็คือเส้นแนวนอนอ่านจากไหนครับจากไหนไปทางไหนครับแนวนอนอ่านจากข้างล่างขึ้นข้างบนหรือว่าอ่านจาก ทิศใต้ขึ้นไปทางทิศเหนือนั่นเองนะครับเอาละครับเส้นตรงกลางเรียกว่าเส้นศูนย์สูตรนะครับ อ้าวรูปที่2รูปที่2คือรูปนี้นะครับรูปนี้ นักเรียน จำได้ไหมครับเรียกว่าเส้นอะไรครับรูปนี้ เส้นลองจิจูดนะครับลองจิจูดลองจิจูดคือเส้นแนวตั้งหรือว่าแนวนอนครับ เส้นแนวตั้งนะครับแนวตั้งอ่านจากทางไหนไปทางไหนครับอ่านจากทางซ้ายมือไปทางขวามือนะครับหรือเรียกตามทิศก็คืออ่านจากทางทิศตะวันตกไปยังทางทิศตะวันออกนะครับเอาละครับพอจะเข้าใจมาบ้างแล้วนะครับทีนี้ครูขอสรุปนะครับ ขอสรุปว่านะครับการบอกตำแหน่งที่ตั้งด้วยพิกัดภูมิศาสตร์แบบสากลนะครับเป็นการระบุตำแหน่งที่ตั้งของสถานที่ในแผนที่ด้วยนะครับก็คือค่าลองจิจูดและ ค่าละติจูดนั่นเองนะครับเอาละครับครูมีใบงานให้นักเรียนทำง่ายๆนะครับมีทั้งหมด4ข้อด้วยกันนะครับ นักเรียนอย่าลืมเขียนใบงานนะครับทั้ง4ข้อลงในสมุดวิชาสังคมศึกษาด้วยนะครับ ข้อที่1มาดูกัน เส้นละติจูดหมายถึงอะไรนักเรียนย้อนกลับไปดูในคลิปวิดีโอนะครับครูได้บอกไปในคลิปวิดีโอแล้วนะครับข้อ2เส้นลองจิจูดล่ะหมายถึงอะไรครับ ข้อ3เส้นลองจิจูด ครูยกตัวอย่างเป็นตัวเลขมาให้นะครับ อ่านว่าอย่างไร ให้นักเรียนอ่านค่าตัวเลขที่ครูให้มา ซึ่ง ถ้ากลับไปดูในคลิปนะครับ ครูได้ อ่านค่าตัวอย่างนี้ให้นักเรียนได้รับฟังกันแล้วนะครับ ข้อที่ 4 เส้นลัติจูด อ่านว่าอย่างไรนั่น เป็นยังไงกันบ้างครับพอจะอ่านออกไหมครับ นี่คือตัวอย่างที่ครูยกมานะครับ ซึ่งครูได้อ่านให้นักเรียนได้ฟังไปแล้วนะครับ นักเรียนก็เขียนลงในสมุดนะครับ ใบงานทั้ง 4 ข้อไม่ยากนะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้ครูขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ